ก็สวัสดีนะครับผมคือวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดเพจที่เกี่ยวข้องในหน้าเพจเราหลายคนตกมาตายตรงนี้ตั้งเพจมายิงโฆษณาไปพอคนเข้ามากดไลค์เพจบังเอิญไม่ได้ปิดปุ่มนี้เกิดอะไรขึ้นลูกค้ามากดไลค์เพจไปเจออย่างเงี้ย เจอเพจที่เกี่ยวข้องหรือว่าเพจแนะนำไปกดติดตามเพจอื่นเพจที่คล้ายกันกับเพจเราเนี่ยเนี่ยฮะ วันนี้ผมจะพาไปปิดปุ่มนี้วันนี้ผมจะพาทำในมือถือ สำหรับคนที่ ไม่มีคอมไม่เก่งคอม นะครับ แต่ในหน้าคอมก็ทำคล้ายๆกับในโทรศัพท์นี่แหละแต่โทรศัพท์มันจะจอเล็กกว่า โอเคนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปปิดปุ่มเนี้ยก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมเข้าไปที่ตรงนี้ครับ Google เนี่ยฮะ Google Chrome นะครับ จากนั้นไปที่สามจุดด้านบนมุมขวานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปตรงเว็บไซต์ Desktop นะครับให้เรากดเครื่องหมายถูกไปให้กดติ๊กไปจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Facebook นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ตัวนี้นะ กดเข้าไปครับผม เรากดเข้ามานะฮะ หน้าตามันจะคล้ายคอมพิวเตอร์ นะครับผม เราไปที่เพจของเราในตรงนี้ก็ไปที่สามขีดนะครับกดเข้าไปที่สามขีดนะครับ มันก็จะขึ้นมา หน้าอย่างนี้แล้วก็ให้ไปที่เพจนะครับผมแล้วเราก็เลือกเพจที่เราจะปิดผมก็เลือกมาเพจหนึ่งจากนั้นนะครับให้ไปที่การตั้งค่านะครับผมตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปครับพอเพื่อนกดเข้ามานะครับเพื่อนก็จะเห็นเมนูต่างๆเห็นไหมเพจที่เผยแพร่แล้วโพสต์จากผู้ชมให้เพื่อนๆไปตรงนี้ครับตรงนี้นะการแนะนำเพจที่คล้ายกัน เนี่ย ให้กดเข้าไปนะครับผมถ้าเราไม่มาเข้ามาตรงเนี้ยเขาจะติ๊กถูกให้เราไว้ให้เราไปเอาติ๊กถูกออกนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขยายใหญ่ฮะเสร็จแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับกดเข้าไป แค่นี้ครับวิธีการในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูหน้าเพจเมื่อกี้ให้เราเข้าไปที่ Facebook เรานะครับจากนั้นก็ไปที่สามขีดเนี่ยครับแล้วก็ไปที่เพจเรานะเมื่อกี้เป็นเพจคำคมที่ผมไปปิดนะครับในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราจะตรวจเช็คดูนะครับ ให้เราไปที่ดวงตาเนี่ยฮะดูในมุมมองของนะครับผม กดเข้าไปครับผมแล้วให้เพื่อนเลื่อนดู เห็นไหมฮะเพจที่เกี่ยวข้องในหน้าเพจของเรามันก็จะไม่มีนี่คือเทคนิคนึงเราสามารถที่จะเก็บลูกค้าไว้อยู่กับเราถ้าเขาเข้ามาแล้วครับทุกคนไปปิดตรงนี้ซะครับผมโอเคคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าโอเคนะครับสวัสดีครับผม